ภูทรเนี่ยผมชนะสิบกว่าไฟต์ติดแต่ต่อยที่เจ็บตัวที่สุดมีอยู่คนเดียว
ใคร
ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยผมจะมีเรื่องที่อยากจะอยากจะบอกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ไอ้อนันตศักดิ์เนี่ย
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมอสทะเลนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ชลบุรีนะครับอยู่ที่บางแสนวันนี้เราจะพา แฟนคลับของมอสทะเลมาพบกับแข้งซ้ายทลายโลกนะครับชื่อชื่อนักมวยก็คือสิงห์ดำ อ.อุกฤษนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ตา
แล้วก็มีดีเซลน้อยมานะครับ
สวัสดีครับ
อ่าลองถามก่อนเลย
เออเราเป็นคนที่ไหนเรา
คนที่จังหวัดระยองครับ
ระยองครับ
ครับผม
แล้วทางบ้านครอบครัวทำอะไร
อ่าอาชีพรับจ้างแล้วก็ทำสวน
แล้วพี่น้องทั้งหมดเลยฮะ
พี่น้องมีแปดคนครับผมเป็นคนที่หก
เหรอ ชกมวยไหมพี่น้อง
ไม่มีครับมี
มีผู้ชายกี่คนพี่น้องหกแปดคนเนี่ย
ผู้ชายคนหนึ่งกับผมพี่ชายคนโต
อ๋อถ้ามีพี่ชายอยู่สองคนคนโต
โอ้แกคนโต
คนโตกับผมครับผม
กับมึงนอกนั้นผู้หญิงหกคนเลย
ใช่ครับใช่
แล้วเป็นมายังไงถึงมาชกมวยเลยฮะเล่าให้ฟังเลย
ผมก่อนผมอยู่อยู่โรงเรียนแล้วผมผมก็ไม่ค่อยเกเรนะ
เออ
แล้วพอดีครูครูอ่ะเขาชื่ออาจารย์ชาญฟุ้งเฟื่อง เขาเป็นนักมวยเก่า
อืม
ครูที่โรงเรียนเราเลยนะเออแล้วไงต่อ
ใช่ครับเขาเป็นนักมวยเก่ารู้สึกว่าตอนนั้นเขาใช้ค่ายมวยเลือดตะวันออก
เลือดตะวันออกอ่าอ่า
ครับเขาเอาผมไปชกมวยใช้ชื่อสมิงหนุ่มเลือดตะวันออก
อืม
เขาชวนไปหรือว่าเราไปดูเขาซ้อมไง
ค่ายแถว
ป่าก็อยู่ที่โรงเรียนเลยครับ
เรา
ซ้อมที่โรงเรียนอะไรวิ่งอะไรโรงเรียน
อ๋อเขาเป็นครูอ่ะ
ไปเป็นครูแล้วเป็นนักเป็นนักมวยเก่า
เป็นครูแล้วก็สอนในโรงเรียนเลย
ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้วก็มีผมอยู่คนเดียวที่เอา
อ๋ออ๋อ
นอกนั้นไม่มีใครเอา
อ่าแล้วมึงมึงอยู่ตรงนั้นนานไหมกว่าจะต่อยแบบจริงจังเลยอ่ะต่อยหลายครั้งไหมอยู่โรงเรียนอ่ะ
ตอนนั้นอยู่อยู่โรงเรียนต่อยประมาณสี่ครั้งแพ้หมดเลย
อ่าแล้วเราไปยังไง
แล้วก็เลิกแล้วก็คนข้างบ้านนะครับเขาชอบมวยเหมือนกัน
อ่า
เขาชื่อลุงดำ เขาชอบมวยเขาก็เอาผมไปซ้อม
ซ้อมที่ไหนซ้อมที่แถวเมืองแกงน่ะนะแถวบ้านน่ะ
ซ้อม แถวแถวข้างบ้านเลยครับครับผม
อ่าแถวข้างบ้าน
ก็เตะต้นกล้วยมั่งเตะอะไรมั่งไปครับแล้วก็
อ่าอ่า
เอาผมไปไปชกแล้วก็เปลี่ยนจาก สมิงหนุ่มเป็นสิงห์หนุ่มสิทธิ์อาดำ
สมิงหนุ่ม สิงห์หนุ่มศิษย์อาดำอ่าอ่า
เพราะว่าคนทำต่อเขาชื่อดำ
อ่า
ครับผมก็ต่อย รู้สึกว่าผมอยู่ ภูทรเนี่ยผมชนะสิบกว่าไฟต์ติด สิบกว่าไฟต์ติด
อ๋อตอนนั้นก็ต่อยแถวหมู่บ้านเราเนี่ย
ใช่ใช่ผมเคย มีพี่เชนเมืองชนนะครับเคยจะเอานักมวยไปซุ่มกินผม
เออ
แต่ผมเห็นผมไม่เอา
ต่อยแถวก่อนจะเข้ากรุงเทพเองต่อยอีกครั้ง
ประมาณ ไม่เกินยี่สิบครับ
ไม่เอาเอางี้เอามึงไปยังไงมายังไงถึงมาอยู่ชลบุรีเนี่ยไม่
อ๋อตอนนั้นตอนตอนนั้นคือ
มึงไปมายังไง
พี่ชายพี่เชนกับพี่วิชิตเขาเป็นกรรมกรรมการมวยชื่อกรรมการวิทูลไพอนันต์
อ๋อ อ๋ออ๋อมีมีวิทูล
แต่เขาใช้ใช้ชื่อว่ากรรมการชุดวิชิต
ภัยอนันต์อ่า
ไพอนันต์ ไปห้ามมวยตามภาคตะวันออกหมดเลย
อ่า
เขาเห็นผม
อ่าใครเห็น
เขาก็เลยกรรมการคนนี้
ชุดนี้คือเขาพี่
พิชิต
พี่วิทูล
น้อง
อ๋อพี่วิทูล
ครับผมเขาเห็นเขาถามผมว่าอยากจะมาอยู่เมืองชนไหม ผมบอกอะ ได้ได้ได้ผมก็หลอกเขามาหลายครั้ง
อ่าอ่า
จนครั้งสุดท้ายผมแพ้ปุ๊บแล้วผมก็ไปอยู่กับเขาเลย
เขาไปรับมาใช่ไหม
ใช่ครับกลับมาประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
แล้วมามา
มวยเลิกก็มาเขาเลย
มวยเลิกก็มากับเขาเลย
ใช่ครับ
เอามาทีแรกก็มาอยู่กับพี่วิชิตเลย
มาอยู่กับ ใช่ครับ
ตอนนั้นมีมวยเก่งๆมีใครอยู่ตอนนั้น
ตอนนั้นผมมาก็มี
ของไพ่อนันต์เนี่ยมี
มีคึกฤทธิ์คึกฤทธิ์ก็
อ๋อคึกฤทธิ์สสนยาม
พอพอได้พอได้อยู่คึกฤทธิ์ตอนนั้นก็พอได้อยู่สุวิทย์เล็กก็ พอได้
สุวิทย์เล็กผู้บางปะสร้อยอ่ะอืมอืมอืม
ใช่ครับ ก็มีขุนศึกน้อยภัยอนันต์พวกนี้ครับ
อ่า
ครับ
ก่อนจะเข้ามาต่อยเทพมึงต่อยมาหลายครั้งไหม
ผมต่อยมาประมาณไม่ถึงยี่สิบครั้งนะ
โอ้มันก็เร็วนี่หว่าไม่ถึงยี่สิบครั้งเข้ากรุงเทพ
เออต่อยเร็วน้อยมา
ใช่ครับ
เพราะสมัยก่อนที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ยต้องมีกระดูกนะ
ใช่ครับผมผม
อ่า
กูเข้าใจมันต่อยหลายครั้งเลย
ก็จะ ผมต่อยมา
อืม
จากที่ผมแพ้สี่ครั้งแล้วผมก็เลิกไป
อ่า
แล้วก็มาอยู่ค่ายใหม่
อ่า
แล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงประมาณสิบกว่าครั้งผมชนะตลอด
ไม่เคยแพ้เลยก่อนจะมาอยู่ค่ายไพอนันต์เนี่ยนะ
ครับผม แล้ว ครั้งสุดท้ายแพ้แล้วผมก็มาอยู่นี่เลย
อ๋อ อ่า
ครับผม
อ่าอ่า
ครับ
แล้วตอนช่วงที่มึงต่อยเนี่ยมึงมีนักมวยคนไหนที่มันเป็นขวัญใจไหม
ก็มีพี่นั่นแหละครับ
อ๋อ แล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ผมตอนนั้นตอนนั้นที่ผมดูพี่ครั้งแรกอะ พี่ต่อยกับสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์พี่วิชิตทำงานอยู่กองทัพบกจอดตรง สะพานพระรามสี่ผมกับพี่เชนกระโดดรถแล้วถือแล้วก็เดินข้ามไปสนามมวย
อืม อ๋อพระรามสี่ข้ามไปดูมวยเข้าไปดูต่อยกับสำราญศักดิ์
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ครั้งไหนครั้งหน้าจะครั้งสองไหม
ผมไม่แน่ใจนะปีสามสามมั้งนะ
หลังจากเป็น โอ้ยสามสามหนึ่ง สามหนึ่งถ้าอย่างนั้นสามหนึ่งสามหนึ่งนี่คือหลังจากเลิกสากลแล้วมาต่อยกับไอ้ลาน
ใช่ใช่น่าจะใช่
เพราะเดิมทีเนี่ยกูต่อยกับไอ้ลานตั้งแต่ปีสองหก ก่อนจะไปต่อยสากลนะก็คือชนะมาทีแล้วแล้วหลังจาก
ครั้งที่แฟนมวยก็ตบมือนับถีบเวลาทีบใช่ไหมใช่ไหมครั้งสุดท้ายครับ
<laughs> น่าน่าน่า ครับ
ต่อยกับใครที่ว่าที
ก็มึงถีบเวลาเขานับหนึ่งสองสามครั้งแล้ว
อ๋อ อันที่เข้าเรื่องเขาแล้วมีใครไหมไอ้นักมวยที่ว่ามึง กลัวที่สุดแบบต่อยไม่อยากต่อยอะแบบ มีไหม
ผมไม่มีนะ แต่ต่อยที่เจ็บตัวที่สุดมีอยู่คนเดียว
ใคร
ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย
โอ้โหนี่
ที่ก็จะก็
พวกตระกูล
โอ้เชื่อ
มนุษย์เหล็กตระกูลมนุษย์เหล็กมนุษย์หิน
ตอนนั้นผมกำลังห้าวไงผม ตลอดเวลาเชื่อไหมพี่แต่สมัยก่อนอะชักโครกมันยังมันยังไม่มีเป็นแค่ธรรมดาผมนอนอะนอนอย่างเงี้ยยืดขาตรงอะ
อ่า อ่าอ่านั่งไม่ได้
นั่งนั่งไม่ระบมหมดเลยแต่ขานั่งแขนหมดเลยผมอะ
นั่งไม่ได้ อืมอืมเตะขาพวกนี้
นั่นแหละ
กูดูมันต่อยหลายไฟ
พี่ชาติอะทำทำผม
อันนี้ใจเป็นมวยระดับคนดีใจดีใจสู้
ไม่มันเคยต่อยกับพวกแซมสันด้วยไหมฮะ
เคยครับเคย
กี่ครั้งต่อยแซมสันกี่ครั้ง
แซมสันชนะครั้งหนึ่งครับ
ครั้งเดียวอ่ะชนะแซมสันด้วย
ครับผม ครับผม
โอ้โหมึงก็ใหญ่กว่ามันเยอะแซมสันตอนนั้นต่อยร้อยเท่าไหร่
แล้วก็ มันก็ไม่ใหญ่ ร้อยสิบแปด
โอ้ร้อยสิบแปดไอ้จอยมันก็อยู่ประมาณนี้ร้อยสิบห้าร้อยสิบแปด
ประมาณนี้ครับ แล้วก็วีรพล
เคยต่อยวีรพลด้วยแพ้ชนะ
ครับวีรพลแพ้แพ้ผมครับ
ต่อยกี่ครั้ง
ต่อยครั้งเดียวที่ลุมพินีครับ
โอ้ชนะวีรพลด้วยไม่ธรรมดาด้วยนะนะชนะแซมสันอย่างเงี้ย
ก็ แล้วก็ศิลปะไทย
มึงก็ชนะศิลปะไทยด้วยเหรอ
ชนะที่ราชดำเนินพลิก
โอ้ย มวยพวกนี้มวยระดับแถวหน้าทั้งนั้นนะ
แล้วก็ ที่ที่ฟุกที่สุดเลยนะ แก่นศักดิ์สอเพลินจิต
มึงชนะไอ้แก่นด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ยก ยกแรกผมโดนนับ แล้วผมคิดอยู่ในใจว่า วัดดวงเว้ย
เออ
ถ้าโดนก็โดนถ้าโดนถ้าโดนอีกทีก็น็อกเลย
อ่าอ่าอ่า
ผมมั่วตัวไปผมฮุกผมรู้สึกผมจะฮุกซ้ายมั้ง ป้องลงไปกับประกันครับ
ไอ้แก่นโดนนับ
ตอนนั้น ใช่
อืม
ผมโดนนับก่อนแล้วไม่แล้วไม่ถึงสามสิบวิผมต่อยนับผมผมกล่าวว่า
อ๋อมึงโดนนับก่อน อ๋อ
ไม่มีอะไรสูญเสียแล้วล่ะพูดง่าย
อะไรมั่วไปไม่มีอะไรที่ต้องสูญเสียแล้วอ่ะเธอมาฟุกด้วย
อื ม อ่า
นะครับแล้วก็ตอนนั้นพี่พี่แหยมเป็นกรรมการ
พี่แหยม
พันเอกธีระนววัฒน์ครับผมเขาเขาก็แยกนับครับ
อ๋อ พี่แหยมพี่แหยม แล้วมีต่อยใครไหมที่แบบภูมิใจที่สุดที่ชนะแล้วภูมิใจมีไหม
ก็เนี่ยครับแกนศักดิ์นะครับ
แก่นศักดิ์นะเพราะตอนนั้นมันก็ยังเป็นยอดมวยสองพศอยู่
ครับผม ใช่ใช่ตอนนั้น
อืม
เอ้ยเคยแชมป์หรอครับ
ไม่เคยครับ
ไม่ไม่เคยจริงอ่ะ
ชิงมาห้าครั้ง
ออกวาสนาเนี่ย
แสนไกลครั้งแรกสี่สิบหนึ่ง
ชิงชิงมาห้าครั้ง
สอง
จะเป็นไงจ๊ะ
ครับผม
แต่ไม่ได้แชมป์
ไม่ได้แชมป์เลยได้ไง
เนี่ยเขาบอกว่าวาสนามแข่งกันไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ใช่
ก็
เออบางคนไม่ไม่น่าเก่งแต่ได้แชมป์เงี้ย
แต่ที่มันชนะมันยอดมวยเป็นแชมป์ทุกคน
ยอดมวยหมดเลยนะ
ครับผมเป็นแชมป์หมดทุกคนครับ
ค่าตัวสูงสุดตอนนั้น
สองแสนห้า
โอ้โหสองแสนห้า
แกนศักดิ์แกนศักดิ์แล้วก็มี ตีบ้านบึง
อืมอืม
ให้อาชีพมาอีกแสนหนึ่ง
โอ้โห
ใครนะ
ครับผม
สองแสนห้านี่หัวหน้าแบ่งยังไง
ตีตีบ้านบึง
ตีบ้ามือเหรอ
หัวหน้าแบ่ง
ตีบ้านบึงครับเตียตีครับ
ตีบ้านบึงตีบ้านบึง
ตีมัน
คนละครึ่ง
หัวหน้าแบ่งยังไงคนละครึ่ง
ครับผม
สองแสนห้าก็แสนสองห้าหมื่นเอ้ยสองสองแสน
นะครับ แสนหน้าแสน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ครับผม
เยอะตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะที่สองแสนห้าเนี่ย
สิบสิบแปดสิบเก้าเองครับ
โอ้โหสิบแปดสิบเก้าเงิน
ตอนนั้น ผมผมคือว่าผมนานๆนานๆผมต่อยทีหนึ่งตอนนั้นน่ะสามเดือนต่อยทีสี่เดือนต่อยทีเพราะตอน ตอนนั้นมันหาคู่ชกลำบากด้วย
อืม
เพราะเอิญว่าเดี๋ยวผมจะมีเรื่องที่อยากจะอยากจะบอกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ไอ้อนันตศักดิ์เนี่ย
อ่า
ถ้า พี่เชียงกับตรงชัยนะผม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 ขอเอ่ยนามคุณทรงคุณตรงชัยนะว่า
อืม
ถ้าพี่เชียงกับทรงตรงชัยกลับมาดีกัน
เหมือนเดิม
ร่วมมือร่วมมือกัน
เหมือนเหมือนเดิมนะครับอนันตศักดิ์ไม่ได้ต่อยผมแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เพราะทางทรงชัยบานเลยมวยรุ่นร้อยสิบแปดร้อย
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเจริญทรัพย์
อืมอืม
อะไรเต็มไปหมดนะครับ
อืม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 
แล้วพอต่อยกับอนันตศักดิ์ครั้งแรกผมต่อน้ำหนักให้ด้วย
มึงต่อยมันกี่ครั้งอนันตศักดิ์
ต่อยต่อยสามครั้งแพ้หมดเลย
แพ้มึง
ผมแพ้เขา
โอ้ไม่น่าแพ้ว่ะ
อนันตศักดิ์มันไม่มีมันมีแต่ศอกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ พี่พูดแล้ว เออมันมีสองนั้นแล้วมันก็
มึงตีนซ้ายไม่น่าจะแพ้มวยศอก
แล้วที่มึงชนะมาแต่ละตัวเนี่ยมันเดียวเลย
ไม่ใช่แค่มามาแพ้
ใช่ใช่
แต่มันอาจจะแพ้ทางกัน
อนันตศักดิ์อืม
ใช่ครับ
ในของไงเพราะทุกพูดกับพูดนะช่วงที่ในนานๆกูดูดูบ่อยแล้วเป็นช่วงที่ว่าเคี่ยวมากรุ่นนี้นะ
ชุดนั้นมีพวกแสนไกลมี
แต่โอ้แสนไกลสิกูออส
ใช่ใช่มีแต่ไกล
ไอ้ไกลกลางวันอะไรไกลกลางวันไอ้พวกมันมี
นะ แสนไกลสิกูออสแล้วก็มี
อ่ามันมันมี
แต่ไกล
แซมสั้น
แตมตันแล้วก็
วีรพล
ช้างน้อยพวกนี้พวกช้างน้อยพวกวีรพลอะไรพวกนี้ครับ
วีรพลจ้างโอ้
ยุคนี้ก็มวยไทยยังเฟื่องฟูอยู่
มันต่อยนี่นะแฟนมวยชอบเพราะอะไรบ้างเป็นมวยซ้ายแล้วเวลามันเวลามันขึ้นเตะซ้ายมันมันบ้า
อืมตีนตีนซ้ายมันแรงตีน
เฮ้ยเฮ้ย
มีอยู่ครั้งหนึ่งผมต่อยกับนิรันดร์น้อยลูกมือลูกหมูสอง
ซ้ายมันแรงอยู่
นิรันดร์น้อยอ่า
ลูกหมูสองมวยจันทบุรีครับ ยกห้าผมนับได้นะเตะถูกเตะผิดผมเตะไปห้าสิบกว่าที
ห้าสิบกว่าที
ห้าสิบกว่าทีไม่ว่าจะถูกหรือผิด ผมจำได้เลยเพราะว่ามันมันมีวิดีโอแล้วผมก็นั่งดูนะ
อ่านั่งนับไปเรื่อยอืม
นั่งนับนั่งนับไปเรื่อยนั่งนับไปเรื่อย
แต่ดูมันต่อยมวย
ไม่ห้าสิบกว่าทีนี่เข้าเป้าไม่เกินสิบที
แต่ดูที่พูดนะดูมันต่อยมวยมันเตะหนักเตะก้าวตัว
อืม
แต่มันน่ากันง่ายใช่ไหมมันก็
ทำไม
ก็มันเตะทีเดียวแต่มันหวดแต่มันก้าวหวด
ครับ
มันก้าวหวด
มันมันกล้าออก
เออมันก้าวออก
แล้วครั้งสุดท้ายนี่มึงมึงมาต่อยกับใครก่อนเลิกเนี่ย
ต่อยกับอนันตศักดิ์ อ่
การที่
พั
า
ดู
นยุทธภูมิเนี่ย
ไม่ใช่อนันตเดชมูลสงคราม
อ๋ออนันตเดช
ต่อยไปพร้อมไอทีวีรายการทรงทรงชัยผมต่อยทรงชัยสองสองครั้งที่ราชดำเนินครับ
ปีปี ปีไหนวะตอนนั้นประมาณ
ปีสี่หก
ก่อนเลิกอะนะ
ครับ
อืม
พอต่อยกะแพ้อนันตอนันตเดชมูลมนสงครามแล้วก็เลิก เลิก สิงสิงหาน่าจะเป็นสิงหา ปีสี่หกครับ
แต่ตอนลูกๆในลุงมอได้เชนก็เลย
เอ๊ะ ลูกหม้อไอ้เราอยู่ค่ายนี้เราคงไม่ต้องถามว่าเคยคิดจะล้มไหมเนี่ยไม่เคยนะเพราะค่ายนี้ไม่ไม่ต้องไปคุย
ไม่มีครับไม่มี
รับเรื่องเงินไม่พูดถึงนะ
ครับผม
อืม
เพราะเขานี่เขาตระกูลมวยเนี่ยเชน
ตระกูลนี้ภัยอนันต์ตระกูลมวยทั้งหมด
ครับ
แล้วมึงเลิกมวยมาแล้วมึงไปทำอะไรต่อเนี่ยหลังจากเลิกมวยปีสี่เท่าไหร่
ผมเลิก สี่หกครับ
สี่หก
ผม
เหลือเงินเก็บไหม
ค่าตัวตอนนั้นเดี๋ยวไฟสุดท้ายค่าตัวก่อนเลิกเท่าไหร่
ประมาณถึงมือประมาณสามหมื่นสามหมื่นได้
ก็ยังมีหกเจ็ดหมื่น
ใช่ครับ
ก็ยังมีหกเจ็ดหมื่น
พี่ต่อยได้ไงต่อยได้เราไม่เรา
ตอนนี้มันอะไรเบื่อเบื่อด้วยครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ยเยอะแล้วเลิกต้องเลิกแล้วแหละ
อ๋อเออแค่มากอก
ครับ
พี่อะเลิกตั้งอายุยี่สิบหกอะ <laughs> เลิกเร็วพี่เลิกเร็วอายุยี่สิบหก
แล้วเราเหลือเงินไม่เหลือเงินเก็บไหม
มันก็ เหลือมันก็เหลือไม่เท่าไหร่ก็เหลือรถคันหนึ่ง
เออ
แต่ก่อนนั้นก็ อย่างที่พวกพวกเขาก็บอกนะว่าเงินมันหาง่าย
อืมใช่เข้าใจเข้าใจ
พอได้พอพอเดือนหนึ่งก็ได้เป็นแสนละ
ถ้ามึงมึงมึง มึงอยู่ค่ายอย่างเงี้ยคือมึงได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่
ครับ
แต่เราก็คือเที่ยวด้วยกินด้วยเล่นด้วยไอ้เก็บในส่วนน้อย
ใช่ครับ พัทยาผมยังไปบ่อยเลย
ฮะพัทยา
พัทยา ครับ
แล้วตอนนี้มีแต่งงานมีครอบครัวมีลูกกี่คน
มีครับมีลูกสองคนครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสองคนเลยครับ
คนโตอ่ะ
คนโตยี่ยี่สิบสี่ตอนนี้เรียนป.ตรีอยู่
อ๋อยังไม่จบ
ยังครับแล้วก็คนเล็ก สิบแปด สิบเก้า ปวส
อ๋อก็เพิ่ง
บัญชี
อ๋อเข้าปวส
ครับผม
อืมอืมอืม
ชวนเขามาด้วยเขาไม่มา
อ่าแล้วตอนนี้ หลังจากเลิกมวยมาแล้วมึงทำอาชีพอะไรทุกวันนี้นะ
เอาทุกวันนี้ครับผม
ค้าขาย
ค้าขายด้วยแล้วก็เป็นลูกจ้าง ราชการ
ทำอะไรเกี่ยวกับ
ขับรถครับ
ของของ
ของเทศบาลตำบลเสม็ด
อ๋อเสม็ด
เสม็ดที่
ก็บางแสนเนี่ยนะ
เนี่ยไม่ใช่ครับตรงอบจครับ ตรงแถวแถวอ่างศิลาครับ
อ๋อ อ่าที่เมื่อกี้ผ่านมาอืม
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ทำสองสองอย่างค้าขายด้วยแล้วก็
สองอย่างครับผม ครับผม
รับเป็น
แล้ว
นัก
แล้วก็รับสอนมวยด้วยครับ
อ่าสอนค่ายไหนตอนนี้
ใครมาผมให้เบอร์โทรไปใครให้ผมไปสอนผม
มีนะมีนะ
มีครับ
เออ
แล้วพอช่วงช่วงหลังมาโควิดมาผมก็ไม่ได้ไม่ได้ออกกำลังมาเดือนไอ้ปีนะ
อื
ครับผมตอนนี้กำลังจะขอใช้สถานที่เขาอยู่เหมือนกัน
ม เออแล้วช่วงโควิดนี่เป็นไง
โอ้โหพี่
มีผลไหมขายของขายได้ไหม คนมันมีมาเที่ยวไหมช่วงโควิด
โอ้ เงียบเรียบร้อยเลยครับทุกร้าน
ทุกร้านอื
เรียบร้อยหมดครับผม
ม
เป็นเหมือนกันทุกผมเคยขายอย่างอย่างตลาดตลาดประมงท่าท่าเรือพีเนี่ยประมาณเที่ยงเนี่ยผมขายได้แล้ว พันสองพันเนี่ยผมขายได้แล้วแต่พอโควิดมาถึงปุ๊บห้าโมงยังไม่ได้สักบาท
แล้วปกติเนี่ย โอ้โหคนมันไม่มากัน
ห้าโมงหกโมงใช่ครับใช่
อืมแล้วขายอย่างเราขายอะไรขายปลาปลาหมึกย่าง
ขายปลาหมึกย่าง ครับผม
อยู่ที่ไหนอยู่ที่
อยู่ ถ้าถ้าเป็นวันธรรมดาก็ตลาดโต้รุ่งหน้าอำเภอเมืองชลบุรีครับ แถวแถวหน้าศาลนะครับ
อ๋อแถวแถวหน้าศาลนะเมื่อก่อนตรงนั้นมันมีเวทีมวยอยู่ด้วยเห็นไหม
ครับผม โรงยิมตอนนั้นพี่ก็ไปจัดมวยแถวโรงยิมใช่ครับใช่
โรงยิมอ่า อ่าเมื่อก่อนเคยไปจัดอยู่ อ๋อขายอยู่แถวนั้นแล้วอีกอีกอีกที่ไง
ใช่ครับใช่ครับ ที่ก็ตลาดประมงท่าเรือพีจะมีวันเสาร์วันเดียว
อ๋อ
ครับผม
ก็ขายอยู่ได้สบายอยู่
ครับผม
อ่า เนี่ยก่อนก่อนจะจากวันนี้คือมีฝากอะไรอยากอยากจะฝากอะไรเกี่ยวถึงเพื่อนเก่าๆไหมนักมวยไอ้ใครที่แล้ว ที่คาใจอยู่อืม
ผมไม่คาใจใครนะ
คู่รักคู่แค้นที่ว่าต่อยกันมาแล้วมวยมานะนี่มันต่อยกันมารักกันอยู่แล้วมันเนี้ยไม่มีโกรธแค้นเลย
มี มึงมีไหมมึงต่อยกับใครที่มากที่สุดเลยอ่ะ
ก็ต่อยไอ้หมูครับแต่แสนไกลต่อยกันหกครั้ง
ไม่ตายยังว่าตายแล้ว
หกครั้ง
ตายแล้ว
ตายแล้วแสนชัยตายไอ้แสนไกลตายแล้ว
ต่อย ครั้งแรกกรรมการชูผิดยกเลิกคำตัดสิน
อ่าชูใครครั้งแรก
ชูชูแสนไกลครับ
อ๋อมือแสดงมึงเป็นต่ออยู่
ใช่ครับใช่
ต่อยเสร็จอายกเลิกแล้วครั้งสอง
ครับ ครั้งสองชนะครั้งสามชนะครั้งสี่ชิงแชมป์แพ้
อืม
แล้วก็ไปต่อยที่อ้อมน้อยชนะ แล้วก็ชิงแชมป์กับแสนไกลสองครั้งแพ้สองครั้งแต่นอกรอบผม
มึงชนะแสนไกลสี่ครั้งแพ้สองชิงอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่
วาสนา
วาสนาวาสนา
ไม่ต้องคิดที่อะไรมาก
แล้วก็ เพชรเอก
เพชรเอกอสุวรรณภักดีป่ะ
เพชรเอก ใช่ครับที่อ้อมน้อย
อ่า
สองครั้ง
เป้ไปโทรอะไร
ชิงเหมือนกันไม่ไม่ไม่เพชรเอกเพชรโท
แพ้แพ้แพ้กับแพ้กับเสมอ
อ๋อชิงแชมป์อ้อมน้อยก็ไม่ได้อีก
แล้วก็ใช่ครับ แล้วก็ไอ้อนันตศักดิ์ ชิงแชมป์ร้อยยี่สิบหกด้วยแล้วก็ชิงแชมป์อีซูซูด้วย
อืมไม่ได้อีก
ไม่ได้
<laughs> วาสนา
เออ
ก็ก่อนก่อนจะจากวันนี้คือฝากอะไรถึงเด็กนักมวยรุ่นใหม่ไหมใครที่อยากจะเป็น
รุ่นน้องรุ่นน้องที่ว่าไปคิดมาฝากไปกันดีเปลี่ยนใจไปหน่อย
เออ
อ๋อ
เก็บเงินอะไรว่า
เรื่องการการซ้อมการใช้จ่ายการเก็บเงิน
ที่ผ่านมาชีวิตลำบาก
เพราะเราเรามีประสบการณ์ตรงนี้อยู่แล้วนี่เราผ่านเงินแสนมา
ครับ ครับ
อืม
ก็ตอนเนี้ย ผมมองแล้ววงการมวยมัน
เออตอนนี้เรารู้อยู่วงการมวยบ้านเรามันแย่อยู่
ครับผม แต่แต่แต่คือฝากฝากคือว่าเออ ตอนนี้เงินมันหายากนะน้องๆแต่
อืม
คิดจะต่อยมวยต้องรักษาสุขภาพตั้งใจซ้อมให้มันดีแล้วก็เวลาชกเสร็จก็ เที่ยวบ้างเป็นบางครั้ง
อืม
แต่อย่าแบบเที่ยวแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบเจ้าเก็บตังค์เยอะๆแล้วเราจะได้สบาย
คืออะไร อืม
แบบแต่ในภายในภายภาคหน้า
อืม
แต่ถามว่าผมลำบากไหมผมก็ไม่ลำบากนะ
เลิกมวยมาแล้วก็ก็คือเรายังทำกินเป็น
ใช่ครับใช่
ไอ้บางคนบางบางคนมันไม่ทำกินอ่ะ มันเที่ยวมันกินมันเล่น
ใช่ครับใช่
นะ
ไอ้สัตว์มองทางนี้ทำไม อย่างมวยก็เหยียบยุทธจักร เห็นไหมครับ เอฟ ซี รักทุกท่าน นะประวัติของ
สิงห์ด
สิงห์ดำที่ เล่ามาเนี่ยครับ ถ้าท่านมีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับสอบถามอะไรกันได้นะครับ นี่ก็เป็นนักชกที่ว่า ขวัญใจแฟนมวยอีกคนนะครับ
ำก็ถือว่า
เรียกมหาชนมากเพราะว่าผมก็ยอมรับแล้วว่าผมดูเขาต่อยหลายครั้งชอบใจหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นยอดมวยไทยอีกคนหนึ่งรุ่นยุคนั้น
ยอดมวยไทยหนึ่ง หัวใจ
อ่า
กล้าบวกกล้าแลก
อ่า
เลือกเร็วไง
<laughs> อ่าโอเค
ครับผมครับสวัสดีครับ
อ่ามึงไม่ปิดท้ายช่องหมอทะเลหน่อย
อ่าโปรดติดตามช่องมอสทะเลนะครับและเดี๋ยวโอกาสหน้า เราจะพาท่านมาพบกับฉลามตัวใหญ่กว่านี้นะ
เออ
สักครู่ครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ